สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นำ ทุกท่านมาที่ร้านข้าวแกงต้นปังนะครับ ตั้งอยู่ที่ชายทะเลหน้าทอนนะครับ ข้างโรงแรมจินตานะครับ ร้านข้าวแกงเล็กๆ แต่ว่าบรรยากาศร้อยล้านเลยนะครับดูสิครับนั่ง ดูทะเลแล้วก็กินข้าวแกงไปนะครับบรรยากาศสุดยอดมากนะครับ ร้านครัวต้นปังนะครับ เปิดมาแล้ว เป็นเวลา 15 ปีนะครับ และก็มี อาหารข้าวแกงนะครับ ประเภทอาหารพื้นบ้านทั้งนั้นนะครับ พื้นบ้านแบบไทยๆปักใต้นะครับ รสชาติที่เป็นปักใต้100%เลยนะครับ ร้านข้าวแกง ต้นปังนะครับ เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้า บางทีหลังเที่ยง คนบ่าย 2บ่าย 3ก็หมดแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าเยอะจริงๆนะครับ มี ทุกวันเลยนะครับ ดูที่ครับอาหาร น่ากิน มากๆนะครับ แล้วก็ร้านก็สะอาดสะอ้านนะครับ มี FC มากมายนะครับที่มาจากต่างจังหวัดแล้วก็ คนในสมุยที่ผ่านไปผ่านมา ที่มาจาก จังหวัดตรังนะครับ น้องๆมาดูแลธุรกิจของ ตัวเองนะครับเดินทางมาจากจังหวัดตรังครับ ในช่วงเที่ยงก่อนเที่ยงนี่จะมา ในกลุ่มนี้มาจากกาญจนดิษฐ์นะครับ ถ้ามีโอกาส ท่านผ่านไปผ่านมาหรือท่านที่อยู่ต่างจังหวัดเดินทางมาท่องเที่ยวที่เกาะสมุยนะครับ ก็เชิญมาชิมที่ร้านข้าวแกงต้นปังได้นะครับอยู่ที่หน้าทอนนะครับ อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
รสชาติร่อย วันนี้ไอ้ของจะมีน้ำพริกกัน
ที่นี่มากินประจำนะครับ2-3 ปีเลย
อ๋อ
เมื่อก่อนอยู่บริษัทเขาก็มากินที่นี่ได้มาทำบริษัทนี่ก็มากินที่เดิมครับ
อร่อย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ครับร้อยครับ
ไม่เชื่อแล้ว
หลายวันเลย
แล้วว่ายังไงก็ตามไม่เลือกก้าวไกลเป็นรัฐบาลแน่นอน
ไม่ได้อยู่โบเลยครับ ก็เก่งนะกิน ร้อยครับเก่ง ได้ครับ ติดตาม
ข้าวแกงต้นปังนะคะยินดีต้อนรับใครมาเชิญเที่ยวก็ไม่ก็มาเวร้านข้าวแกงต้นปังมากินอาหาร พื้นบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะอยู่ติดกับโรงแรมจินตากับสไตล์อินค่ะร้านข้าวแกงอยู่ตรงกลางพอดีติดใจทะเลนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันเสาร์ก็ใส่สีมงคล
ขอขอบคุณสมุยไอแลนด์ทัวร์นำเที่ยวหมู่เกาะอ่างทอง ขอขอบคุณครัวร่มไทร หน้าทอนอำเภอเกาะสมุย ขอขอบคุณโอม ออโต้กรุ๊ปนะครับ สาขาเกาะสมุย สาขากาญจนฤทธิ์ สาขาทุ่งสง